สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการทันสถานการณ์บ้านเมืองครับในช่วงนี้กับผมวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณและวันนี้วิทยากรรับเชิญครับดร.เกษมเพ็ญภินันท์ครับสวัสดีครับดร.ครับ
สวัสดีครับ
ครับในช่วงที่กำลังพูดถึงมาตรา 7 กันพูดถึงการสถาปนาตนเป็นรัฐาธิปัตย์ของคุณสุเทพเทือกสุบรรณนั่นนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสนทนากันเราขอโยนคลิปก่อนนะครับ คำปราศัยคุณสุเทพเทือกสุบรรณเมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมานะครับเชิญเลยครับ
เราจะออกคำสั่งแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีของประชาชน แล้วเราจะได้เอารายชื่อเหล่านี้ ที่คิดได้เนี่ยครับว่าจะตั้งใครตั้งใคร ขึ้นไปกราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัว ลงพระปรามาภิไธยโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐบาลของประชาชน เท่มากกว่านั้น ลุงกำนัน ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะผู้ยึดอำนาจจะเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
ครับนั่นก็เป็นคำปราศัยคุณสุเทพบนเวทีกปปส.ที่สวนลุมพินีนะครับเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมานะครับต้องขออภัยเมื่อกี้ผมบอก
ใช่
7 นะวันที่ 5 เมษายนครับอาจารย์เกษมครับเรื่องราวของการสถาปนาตนเป็นรัฐาธิปัตย์และยึดอำนาจของคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยนะครับแสดงว่ามาตรา 7 เขาจะไม่ใช้หรือไงครับ
คือต้องแยก
เขาถึงฉีกรัฐธรรมนูญ
คือการประกาศอย่างนั้นเท่ากับการฉีกรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
ดังนั้นมาตรา 7เนี่ย
ครับ
จึงไม่สามารถใช้ได้เพราะรัฐธรรมนูญไม่มีอยู่แล้วถ้าฉีกนะฮะ
ครับ ครับ
นี่ประเด็นก็คือว่า สิ่งที่คุณสุเทพพูดเนี่ย เอาหลังจากนั้นอีก 2-3 วันก็เปลี่ยนท่าที
ครับ
ก็ซึ่งมันก็ตลกดีนะครับ
เปลี่ยนเป็นยังไง
เปลี่ยนในแง่ว่าคล้ายๆว่าเป็นเหมือนกับสิ่งที่พูดมาเป็นเรื่องสมมุติเรื่องอะไรทำนองนี้
อ๋อ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเจตนารมณ์มันไม่ใช่คือเนื่องจากการปราศัยในวันที่5เนี่ย
ครับ ครับ
คืออย่างที่บอกว่าการประกาศตนเองเป็นองค์รัฐาธิปัตย์เนี่ยผมคิดว่ามันมีความเข้าใจผิด
ครับ
ในแง่ของตัว concept หรือความหมายนี้
ครับ
องค์รัฐาธิปัตย์คืออะไรก็คือส่วนหนึ่งมันในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นคือประมุขแห่งรัฐ
ครับ
ที่จะใช้อำนาจอธิปไตยแทนปวงชนชาวไทย
ครับ
นะฮะคือพูดง่ายๆอำนาจอธิปไตยเนี่ยเป็นของประชาชน
ครับ
นะครับทุกคนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย
ที่เขาบอกเป็นรัฐาธิปัตย์เนี่ยอาจารย์หมายถึงว่าอำนาจบริหารตุลาการนิติบัญญัติถูกยึดโดยองค์รัฐาธิปัตย์ถูกไหมครับ
ในผมขออธิบายอย่างนี้ฮะ
ครับ
คือใน ระบอบประชาธิปไตยคือเราจะพูดสองระบอบก่อนถ้าระบอบแบบสมมุติสิทธิราช
ครับ ครับ
นะพระมหากษัตริย์เนี่ยผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินเนี่ยเป็นทั้งเจ้าของอำนาจ
ครับ
อธิปไตยและเป็นองค์รัฐาธิปัตย์อันนี้ง่ายนะครับนี่ในระบอบประชาธิปไตยมันไม่ใช่
ครับ ครับ
ระบอบประชาธิปไตยอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนคือคนทุกคนในประเทศเนี่ยล้วนเป็นพลเมืองของรัฐเป็นสมาชิกของสังคมการเมืองล้วนเป็นเจ้าของอำนาจ
ครับ ครับ ครับ
อธิปไตยไม่ใช่คนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดไม่ใช่มวลมหาประชาชนไม่ใช่
ครับ
มวลชนอีกฟากหนึ่งแต่ว่าทั้งหมดในฐานะที่เป็นคนอยู่ใน
ครับ
คนเท่ากันคนเหมือนกันในเป็นสมาชิกของสังคมเหมือนกันเป็นพลเรือนของรัฐเหมือนกันล้วนเป็นเจ้าของดังนั้นคุณจะบอกว่าเป็นของตนเองไม่ได้มามโนเองไม่ได้ว่า
ครับ ก็เขาประกาศเขาจะยึดแหละ
นั่นแหละที่เขาจะยึดนี่แหละปัญหาคือว่าการเขาว่ายึดเนี่ยคือการสถาปนาเป็นอำนาจรัฐขึ้นมา
ครับ
นี่การสถาปนาอำนาจรัฐขึ้นมาเนี่ยเท่ากับอะไรหนึ่งคือฉีกรัฐธรรมนูญ
ใช่
นั้นรัฐธรรมนูญ50ไม่มีความหมาย
ครับ
สองอำนาจอธิปไตยที่เป็นของประชาชนเนี่ย ไม่มันถูกยึดเนี่ยถูกพรากออกมาถูกปล้นออกมา
ใช่ อำนาจอธิปไตยก็จะมี บริหารตุลาการนิติบัญญัติไงก็เลยเอาไปหมดเลย
เอาไปหมดเลยแล้วเอาอำนาจอธิปไตยของประชาชนแล้ว
ครับ
เวลาการบังคับใช้หรือการใช้อำนาจนี้ผ่านสถาบันหรืออำนาจทางการเมืองต่างเหล่านี้เนี่ยก็ยังอยู่ในมือของเขาอยู่ดังนั้นเนี่ยองค์รัฐาธิปัตย์ถ้าคุณสุเทพเป็นองค์รัฐาธิปัตย์ก็คือก็มีสิทธิ์จะตั้งสภาประชาชนมีสิทธิ์จะตั้งคณะรัฐมนตรี
ครับ ครับ ครับ
ตั้งศาลตามที่ตัวเองคือคุณสุเทพทำได้นะถ้าคุณสุเทพเป็นองค์รัฐาธิปัตย์แต่ปัญหาคือคุณสุเทพไม่ใช่
ครับ เพราะเขาจะประกาศว่าเขาจะมาเป็นเขาจะยึดอำนาจไงยึดอำนาจก็เป็นไงถ้ายึดได้ก็คือเป็น
ถ้ายึดได้ก็ผมรออยู่ว่าฮะ
ใช่ไหมแต่ถ้ายึดไม่ได้เป็นอะไร
ก็เป็นกบฏแค่นั้นเอง
เป็นกบฏแต่ตอนนี้แกบอกกบฏอยู่แล้ว
ใช่
ต้องหาคดีกบฏมาตรา113ใช่ไหม
คือสิ่งที่ทำอยู่มันชัดเจนโดย
ครับ
เป้าหมายนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าฉีกรัฐธรรมนูญถ้าทำไมศาลหรือตุลาการรัฐธรรมนูญไม่พิพากษาว่าคุณสุเทพ พยายามล้มล้างอะไรมาตรา68ใช่ไหม
ครับ
ได้รับอำนาจโดยวิธีการที่ไม่ได้บัญญัติในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นี่ประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนเลยประกาศบนเวทีมีผู้สนับสนุนจำนวนพอสมควร อันนี้เป็นกบฏ อันนี้คิดล้มล้างรัฐธรรมนูญและทำไมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยังเพิกเฉยต่อกรณีที่คุณสุเทพ ตั้งตัวฉีกรัฐธรรมนูญแล้วยึดอำนาจเอง
อาจจะไม่ใช่วาระเร่งด่วนตอนนี้มั้งครับ
เวลาเร่งด่วนคือกรณีที่ย้ายข้าราชการคนหนึ่ง
นั่นแหละครับนั่นคือเร่งด่วนอันนั้นเร่งด่วนมากครับอันนั้นเร่งด่วนมาก
41 หนึ่งคน อันนั้นเร่งด่วนมาก
ครับผม
ทำไมถึงเร่งด่วนมากแล้วเรื่องฉีกรัฐธรรมนูญไม่เร่งด่วนกว่าเหรอ
อันนี้ผมไม่ทราบ
เหรอ
<laughs> อันนี้ผมไม่ทราบคือทุกคนก็งงครับ
อันนี้งงอยู่เอาละครับ
<laughs> ไม่ใช่อาจารย์คนเดียวที่งงผมก็งงีครับ
ครับ ม สไลด์อาจารย์เตรียมมาเรื่องมาตรา7ในรัฐธรรมนูญนะครับเดี๋ยวฉายขึ้นจอก็ได้นะครับ
ฮะ
ในนี้เขียนไว้ว่ามาตรา7นะครับในเมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับแก่กรณีใดให้วินิจฉัยกรณีนั้น ไปตามประเพณีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อันนี้เขียนชัดเจน
ครับ
ว่าให้วินิจฉัย ไปตามประเพณีการปกครองระบอบประชาธิปไตยเอาล่ะสมมุติถ้าเราไม่มีสภา การปกครองระบอบประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ตามเหมือนกันหมดคือต้องมีสภาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
สภาเกิดขึ้นได้ต้องทำอะไรครับ
ก็สภาเนี่ยเป็นเหมือนกับไม้หนึ่ง
ครับ
ในแง่ของบุคคลเหล่านี้ที่เข้ามาอยู่ในสภาเนี่ยเป็นตัวแทนของประชาชน
ครับ ถูกต้อง
เพื่อที่จะใช้อำนาจอธิปไตยในส่วนของนิติบัญญัติ
ครับ
แทนปวงชนชาวไทยนะฮะในการไม่ว่าจะเป็นการออกแบบกฎหมายต่าง
ใช่ อันนี้ เราพอทราบแต่นี้โทดีไม่มีสภา เมื่อไม่มีบทบัญญัตินี้ ก็ต้องมีให้มีสภาง่ายๆประเพณีของประชาธิปไตย
ก็คือ
ก็ต้องมีรัฐสภา
ใช่ฮะก็คือนำไปสู่ในแง่ของการจัดการการเลือกตั้งให้เสร็จสมบูรณ์คือประเด็นมันคือต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นะว่าความพยายามที่จะพยายามจะขอนายกมาตรา
ครับ อืม ครับ
7เนี่ย ถ้าดูจากพระราชดำรัสในตอนต้นก็ชัดเจนแล้วพระองค์ท่านก็ตรัสอย่างชัดเจนผมก็ไม่เข้าใจอันนี้ตรัสเมื่อตอน
ครับ ครับ ปี49
ปี 49 ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ายังมาเรียกร้องทำไมพระองค์ท่านก็
ครับ
ตรัสไว้อย่างชัดเจนแล้ว
มีพระบรมราโชวาทชัดเจนไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ ทีนี้โอเคอันนั้นเรื่องหนึ่งอันนี้เรื่องที่สองผมคิดว่ามันต้องมีความทำความเข้าใจเรื่องมาตรา 7กันนิดหนึ่งมันมีการเรียกว่ามั่ว
ครับ อืม
จำนวนหนึ่งมาตรา 7เนี่ยมันไม่ได้เปิดช่องอันใดที่ให้ ประมุขแห่งรัฐหรือพระมหากษัตริย์เนี่ย
ครับ
พระราชทาน
ไม่มี
ไม่มีนะ
ครับ
ในบทบัญญัตินั้นไม่มีนี่สิ่งที่มีคืออะไรสิ่งที่มีก็คือว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นมุข
ครับ ครับ
นี่ประเพณีการปกครองตรงนี้มาจากไหนบ้าง
ครับ
ก็คือมันมีสองส่วนส่วนที่หนึ่งคือกรอบรัฐธรรมนูญอย่าลืมว่าเมื่อรัฐธรรมนูญ
ครับ
นำมีผลมีประกาศบังคับใช้เนี่ยรัฐธรรมนูญก็สร้างขนบ
ครับ ครับ
จำนวนหนึ่งให้เกิดขึ้นนี่ขนบจำนวนหนึ่งที่เกิดขึ้นถ้าไปดูในแง่ประวัติศาสตร์เนี่ย
ครับ
ให้กลับไปดูที่ เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ 40
นี่อันนี้เขาหมายถึงว่าประเพณีการปกครองเนี่ย บางทีเขาแยกแยะประโยคอาจจะผิดก็ได้นะอาจารย์ประเพณีการปกครองเขาแยกแยะสมัยไหนก็ไม่รู้เอาสมัยอยุธยามาเปล่าก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ผมไม่มีนายกรัฐมนตรี
หรือสมัย ก่อน2475ไหม
ก็ไม่มีนายกรัฐมนตรี
ก็ไม่มีนายกเพราะนั้นก็หลัง2475ไปต้นมา
ถึงหลัง 2475 เป็นต้นมาเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ต้องมาจากกระบวนการประชาธิปไตยทั้งหมดนะครับ
ครับ ต้องผ่านรัฐสภา
ฮะนี่เดี๋ยวผมจะพูดถึงกรณีของอดีตพระท่านสัญญานิดหนึ่งเดี๋ยวผมขออธิบายเจตนา
ครับ ครับ เชิญ
นี่ไอ้เจตนารมณ์ตรงส่วนนี้เนี่ยคืออะไรก็คือว่าอะไรก็ตามที่เป็นบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นได้สร้างขนบที่สำคัญอย่าลืมหลัง
ครับ
35 เป็นต้นมาเนี่ยการต่อสู้ อันหนึ่งของประชาธิปไตยคือการได้นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
ซึ่งมันเหมือนกับเป็นว่า ประเพณีเป็นขนบบางอย่างหรือครรลองบางอย่างที่คนทั้งสังคมเนี่ยให้การยอมรับว่าผู้นำทางการเมืองฝ่ายบริหารจะต้องมาจากการเลือกตั้งนะครับนี้เป็นที่เข้าใจและบทบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ
ครับ
40 และต่อมาด้วยรัฐธรรมนูญ
ครับ
50 นะครับอันนี้ผมคิดว่าอันนี้ชัดเจนดังนั้น
ครับ
สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยมันเริ่มให้เห็นว่านี่ไงนี่คือประเพณี
ครับ
ไม่ใช่ถึงเรื่องของ100 ปีหรือ300 ปีหรือระยะเวลานั้นประเพณีในที่นี้เนี่ยถ้ามันสร้างเป็นครรลองพื้นฐานและสังคมยอมรับแต่ประเพณีมันก็จะลงตัวมันเองผมว่าในระบอบประชาธิปไตยแบบนี้สิ่งที่มันจะลงตัวมันเองคือผู้นำทางการเมืองเรายอมรับเป็น
ครับ ครับ
ถึงแม้ว่าอาจจะกติกาจะเขียนไว้แต่อย่าลืมนะครรลองอันนี้เป็นการผ่านการต่อสู้ผ่านสังคมผ่านประสบการณ์ประชาธิปไตยส่วนหนึ่งมา
ครับ
แต่ทำไมจะต้องเรียกร้องอันนี้นี่
อันนี้อาจารย์
ข้อเรียก
ก่อนหน้านี้อย่างน้อยเนี่ย20 ปี นะครับก็ประมาณ2540ตอนนี้ 257 17 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ครับ 17 ปีก็มันก็ยาวนานพอนะฮะ
ก็เป็นการเลือกตั้งก่อนหน้านั้นสมัยหลังปี35ก็มาจากการเลือกตั้งมาหมดเลยใช่ไหมครับเพราะนั้นตั้งแต่ปี35ถึงปี57อาจจะมีเว้นวรรคช่วงสั้นๆเช่นช่วงของ
ใช่ ใช่ครับ รอ ท่านสุรยุทธ์
คมช.ท่านสุรยุทธ์เนี่ยอาจจะไม่มาจากการเลือกตั้งแต่นั่นก็เป็นเวลาแค่ปีกว่า
ใช่ เพราะฉีกการฉีก แต่นั่นอย่าลืมว่านั่นคือการฉีกรัฐธรรมนูญแล้ว
ๆการเป็นประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยมันต้องต่อเนื่องถูกไหมถูก
ใช่ครับและนี่คือความต่อเนื่องที่กติกาของสังคมเนี่ยให้การยอมรับว่าเป็นครรลองแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นี่หมุดหมายอันหนึ่งที่ทุกคนอ้างคืออ้างกลับไปที่ไหนอ้างกลับไปที่ธรรมนูญการปกครองคือเหตุการณ์14 ตุลา 16 ที่
ตอนนั้นเป็นธรรมนูญเผด็จการอยู่
ธรรมนูญการปกครอง2515 นะครับนี่ปัญหาตรงส่วนนี้คืออะไรปัญหาตรงส่วนนี้เนี่ยอย่าลืมว่าในสภาวะการอันนั้นเนี่ยมัน
ครับ
บนเงื่อนไขของธรรมนูญการปกครองปี
ครับ
15 กับรัฐธรรมนูญ
ครับ
ปี 50เนี่ยมันอยู่คนละชุดกันนะมันอยู่คนละกติกากัน
นะ ครับ ครับ
และในคนละกติกาเนี่ยก็พูดคนละอย่าง
ครับ
เรื่องหนึ่งที่สำคัญ คือธรรมนูญการปกครองปี 2515 เนี่ยมาตรา
ครับ
14 วรรคที่ 2 หรืออะไรเนี่ยนะคือสมาชิกสภานิติบัญญัติกับนายกรัฐมนตรีจะเป็นบุคคลคนเดียวกันไม่ได้คือง่ายๆนายกไม่ได้มาจากคือนายกไม่สามารถ
นายกไม่ได้เป็นสส
สอแต่ขนาด
และสสในสมัยนั้นก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ใช่มาจากการแต่งตั้งและเป็นระบบสภาเดียวในขณะที่
ครับ ครับ
50 เนี่ย
ครับ
นายก ต้องมาจากเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคือมันคนละกติกากันเราอยู่ในกติกานี้เราไม่อยู่ในกติกาปี
ครับ ครับ
50 ดังนั้นพนักงานสัญญาก็มาในช่องนี้
ครับ
และการมาในช่องนี้ตรงส่วนนั้นมันมาจากบนพื้นฐานของการไม่มีนายกรัฐมนตรี
ครับ
อย่าลืมว่าเรามีนายกรัฐมนตรีอยู่นะถึงแม้ว่าท่านจะเป็นรักษาการนายกก็ตามแต่ท่านยังอยู่ในตำแหน่ง
ครับอันนี้
ฝ่ายบริหารอยู่ครับ
พอเราพูดกันเองก็จะเข้าใจแต่นี่พอบรรดากปปสก็จะเข้าใจไหมเนี่ยเขาจะเข้าใจแบบของเขาบอกทำได้ทำได้เนี่ยเขาเอาวรรคมาสลับไปสลับมาในมาตรา7ก็บอกทำได้ก็ตอนนี้คงไม่ทำแล้วเพราะว่าตอนนี้บอกจะยึดอำนาจแทนแล้ว
ก็มา ใช่
จะไม่ใช้มาตรา7อีกต่อไปแล้ว
คือใช้ทุกวิถีทางที่จะยึดอำนาจได้
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่จะไม่เอานายกก็จะทำทุกอย่าง ประมาณนั้นก็แล้วกัน
นะฮะ
นะครับนี่อาจารย์มีอีกประเด็นหนึ่งที่อาจารย์จะเล่าสมัยปีจันทร์สัญญาใช่ไหมตอนนั้น
ครับ
รองประธาน เขาเรียกสภานิติบัญญัติเป็นคนรับสนองแทน
แต่ นะครับและตอนนี้คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าบุคคลที่ทำหน้าที่ในการรับสนองพระบรมราชโองการตรงส่วนนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็คือประธานสภาผู้แทนราษฎร เอ้ยโทษทีประธานรัฐสภา
ของวุฒิสภา
วุฒิประธานสภาผู้แทนราษฎรก็คือประธานสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
โดยตำแหน่งนี่ถ้าเกิดก็คืออีกตำแหน่งหนึ่งที่ทำได้ก็คือประธานวุฒิสภาหรือรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนี่ปัญหามันเกิดขึ้นคือว่าไอ้สองตำแหน่งเนี่ยมันว่างเว้นลง
ครับ ครับ อืม
คนที่ทำหน้าที่นี้ไม่มีดังนั้น
ครับ
ข้อเสนอต่างๆให้พระท่านประธานองคมนตรีเป็นผู้รับสนองพระราชโองการหรืออะไรก็ตามหรือแม้แต่
ครับ
คุณสุเทพเอง
ครับ
ซึ่งมันทำไม่ได้มันไม่มีบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญอันใด
ก็เรียกว่าใครทำก็จะผิดกฎหมายไปหมดแหละ
ใช่คือประเด็นก็คือว่าเมื่อมันมีบทบัญญัติที่ชัดเจนเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ควรปฏิบัติตามอย่าลืมนะรัฐธรรมนูญเราเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษร
ครับ
ทุกอย่างมันชี้ชัดไอ้ที่บอกว่าการปกครองของเราเนี่ยมันมีรัฐธรรมนูญสองชุดหนึ่งรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรอีกหนึ่งรัฐธรรมนูญในแง่ของรัฐธรรมนูญในเชิงประเพณีขอโทษนะ
ครับ
ในเชิงประเพณีเนี่ยคุณอ้างขึ้นมาเองทั้งนั้น
ประเพณีสมัยไหนแล้วมันมีหลายสมัยอีกต่างหาก
ใช่โดยประเพณีเนี่ยผมไม่ได้ปฏิเสธนะฮะไม่ได้ปฏิเสธประเพณีแต่ว่าประเพณีนั้นมันต้องสอดรับกับลายลักษณ์อักษร
ครับ ครับ อืม
ไม่งั้นนั้นเราจะไม่สามารถที่จะมีกฎกติการ่วมกันได้อย่าลืมนะว่าภายใต้ข้อเสนอต่างๆที่พยายามเสนอว่าผู้บุคคลอื่นใดที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเหล่านี้เนี่ยมาเป็นผู้
ครับ ครับ สนองไม่ได้
รับสนองพระราชโองการนั้นไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไม่ให้ผิดพลาดเพราะถ้าผิดพลาดก็จะระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ ใช่ครับคือการปกครองตรงส่วนนี้ต้องเข้าใจว่าเราต้องทำให้สองส่วนอยู่ร่วมกันให้ได้หนึ่งคือประชาธิปไตยสองการมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ ครับ ครับ
ผมคิดว่านี่คือเรื่องใหญ่ที่สุดอย่าทำอะไรที่ขัดซึ่งกันและกัน
ครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วไปตามชมทันสถานการณ์ในช่วงของเกาะติดสถานการณ์บ้านเมืองกันเลยครับ